สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสั่งต่อมมีหยังมาเหลาอีกแล้วมึงมีหยังมาเหลาอีกแล้ว ขอทางไปเนี่ยขอทางไปเนี่ย
มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดก่อนนะครับ ให้ดูหน้าปัดก่อนเคสนี้เป็นเคสหนาค้น
หน้าปัดหรือหน้าคน
<laughs> หน้าปัดเห็นปะไฟ T-belt กระพริบนะพี่เนี่ย แล้วก็เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ เรียกกิโลไม่ขึ้น ความร้อนอุณหภูมิความร้อนบ่ขึ้นนะครับ
ตายแล้ว
น้ำมันบ่ขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วตอนผมเรียนเมื่อกี้เข็มไม้บ่ขึ้นนะครับ
อ่า
อ่า มาว่านี่หน้าตาเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วบัดนี้
ที่เบลกับแมบแมบแมบกวนปีหลอก
อ่า เสียบเสียบ T-belt เราก็บ่หายนะครับผมเนี่ย
โอ้เสียบแล้วเตี๋ย
อ่าโอเคเดี๋ยวที่บอกสู้ฟังนะครับผมอ่ะถอยออกเบื้องหน้าคนเหตุบาทนี่
จ้าจ้าเอาหนังขาวๆ
ก็คือเคสเนี่ย ลูกค้าแจ้งมาว่าบ่ขึ้น มันจะมีอาการก่อนนะครับ ในตระกูล เค ดี Vigo เนี่ย อาการ T-belt ค้างนั่นคือ timing หมดอายุให้เปลี่ยนทุกแสนห้าแต่ T-belt กระพริบแบบเนี้ย นั่นบ่งบอกว่ามันมีการช็อตในวงจรของเรือนไมล์ตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นทฤษฎีนะครับเป็นวิชาการน้อยหนึ่งมือเนี่ยมาสาระ
อืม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  อืม
เพราะว่า ถ้ามันเริ่มเป็นอย่างนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะชะล่าใจไปอยู่ในกลุ่มนะครับตระกูลกูก็อยู่ในกลุ่มกับมึงนั่นแหละมึงก็รู้ดีกันบอกว่าเสียบเข็มขัดกับไส้ได้ครับหน้าได้ครับมันได้ชั่วคราว
<laughs>
ผมอยากให้มันเป็นสัญญาณเตือน
อ่า
ให้รีบเอามาทำการซ่อม ถ้ารู้ดีซื้อซ่อมเองนะครับ ชุดหนึ่งห้าสิบตังค์ครับไม่แพงครับช็อตแล้วกูกูล้อแก่กูล้อแก่หูดีอะแต่ถ้าเอามาซ่อมกับผมก็อยู่ใน
อืม <laughs>
rate หลักพันไปจนถึงสองพันกว่าบาท
ค่ะ
ผมจะเซ็ตทุกอย่างให้หมดแล้วมีประกันสินค้าหนึ่งร้อยวัน
อืม
ถ้าปล่อยไว้เคสนี้ลูกค้าปล่อยไว้นะครับ คือถามแล้วไม่ซ่อมรอบนั้นอ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย
อืม
สุดท้ายมันก็ลาม
อืม
เห็นป่ะมันลามจากที่
อืม
T-belt กะพริบกับกิโลไม่ขึ้น
อืม อืม
ไปเรียนไม่ไม่ขึ้นแล้วไปอุณหภูมิความร้อนน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ขึ้น
ตายแล้ว เออ
กลายเป็นขี่รถงมทะเลนะครับน้ำมันเบิดบรูเรือง
อ๋อที่แรกที่แรกลูกค้ามากก็คือแค่ที่บิวกับเพบ
ใช่
มารอบนี้บัดที่นี่ บ่ติดเลือกยางเลยบัดที่นี่
บอติดจากยางเลย นั่นคือคุณชะล่าใจไม่ซ่อมมันก็จะเสียเยอะแล้วทีเนี้ย
อืมเสียน้อยเสียยากเนาะ
เข็มไม้ไม่ขึ้นนะครับ อันตราย เข็มวัดรอบอุณหภูมิความร้อนไม่ขึ้นเนี่ย ยิ่งอันตรายนะครับ เราไม่รู้เลยว่าเชื้อเพลิงหมดตอนไหน
อืม
ไม่รู้ว่าอุณหภูมิน้ำจะเดือดตอนไหน
อืม
ส่วนความเร็วเราก็เปลี่ยนเกียร์ไม่สัมพันธ์กัน เพราะว่าเราไม่รู้เกียร์ที่จะเปลี่ยนเราต้องฟังเสียงเอานะครับเคสนี้อันตรายมาก
อืม อ่า อ่า จ้ะ
ผมอยากให้ลูกค้าซ่อมแต่ลูกค้าก็ยังไม่ซ่อมแต่ผมมาทำคลิปเป็นการบ่งบอกไว้ว่า มือนึงอาจารย์อาจจะขี่ไฟกับพี่ไปไปต่างจังหวัดแล้วมันเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมากระทันหัน
อืม ค่ะ
มันก็ขับได้แหละรถมันมันพูดไม่ได้หรอกรถอะ
อืม
แต่เจ้าที่หูในว่าความร้อนจะขึ้นบ่เจ้าที่หูในว่า น้ำมันเจ้าสิเบิดตอนไหนนั่นจะอันตรายอยู่กลางป่ากลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
เออ จ้ะ ค่ะ
มันอันตรายนะครับผมอยากให้ซ่อมซ่อมมันไม่แพงนะครับรอมันพังมันก็แพงนะครับ
ค่ะ
เลข